วันนี้อากาศดีค่ะ พาไปเที่ยวแคมปิ้งของคนชาวเยอรมัน มีบ่อน้ำ มีร้านอาหาร และมีศูนย์การบริการสำหรับอาบน้ำด้วยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ สวยงามค่ะ หลังฤดูใบไม้ร่วง แสงแดดอบอุ่น ผู้คนเริ่มออกไปข้างนอกกันค่ะ เป็นบ้านพักพี่น้อง คนบ่มีสวนก็เจ้าก็มาเช่ามีรถนอนเห็นบ่วิวดีนะ นี่ก็เป็นน้ำพี่น้องเห็นบ่มันย่างเล่นค่ะ
Das sind äh, kleine äh, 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 Parz äh, Par
พี่น้ อง เห็นบ่
Parzellen, nennt man das.
แคมปิ้งเขาเจ้ามาพักตามบ้านก็จะมาเช่านะเป็นสวนปลูกผักปลูกผักได้ คนอยู่บ่มีเห็นบ่พี่น้องเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยอึ๊บแคมปิ้งพี่น้อง เป็นบ้านนี่มองรถนอนนำเช่าพี่น้องเป็น ก็สวยดีนะ เป็นชุมชนหนึ่ง ยามมาพักร้อน
Ob von hier der Zulauf, ob von hier der Zulauf ist.
มีร้าน อาหารพี่น้อง
Du hast ja einmal hier vorne das, wo das äh, runterläuft und ähm,
อ่าฮะ
hinter dem Gras,
เนาะ
also hinter dem Sand, hast du ja auch noch die Rinne, da den kleinen Kanal. Das läuft dann da, da rüber und hinten läuft das, glaube ich, ab an den Überlauf. Da ist ja auch deutlich mit Überlauf.
อือฮึน้ำไหลมาจากท่อ
Pfütze dieser hinter der Überlauf.
โอ้ น้ำสีเขียวเลยพี่น้อง มันไหลบ่ได้นะ มันเป็นน้ำขังเห็นบ่บ่กว้างมาได้นะ มีแคมปิ้ง บ้านแคมปิ้งอยู่แถวๆนี้ ปลูกล้อมนะพี่น้องเสาบรรยากาศดีนะ สามีไปทิ้งขยะให้ค่ะพี่น้อง <laughs> เปลือกส้ม ร้านอาหาร อิตาลีพี่น้อง รอบๆก็จะเป็นแคมปิ้งด้านหลังด้วยทรายงั้นก็สวยดีค่ะพี่น้องนะคนมาย่างเล่นนั่งกิน พามาเที่ยวแคมปิ้งพี่น้องได้สัญญามาจากฟังคนละนี่เป็นส่วนรวมของอ่าการทิ้งขยะเนาะพลาสติกสีเหลืองแล้วก็สีส้มพวกอ่าเศษอะอิเล็กอิเล็กโทรพวกเอ็นไฟฟ้านะ แล้วก็สีเขียวก็จะเป็นมูลเป็นนี่บ่พี่น้อง เก็บ อันนี้เป็นส่วนกลาง ส่วนกลางก็คือว่ามันเป็นแคมปิ้งเนาะอาบน้ำยากห้องน้ำมันสิ มีอย่างเกิดขึ้นก็มาติดต่ออยู่นี่ศูนย์รวมไฟอยู่นี่นะพี่น้องเนาะเซานะพี่น้องนะ บ่แต่ละหม่องก็มีเบิ่งที่บอกทีวี เป็นรถนอนนะพี่น้องมันก็จะมาจอดอยู่ในบ้าน เป็นรถนอนนะคะ จอดตามที่ต่างๆเห็นปะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเรื่อยๆ ฝั่งทางนี้ก็เป็นป่านะคะ รถก็จะมาแคมปิ้งมาอย่าง ฟังกัน เจ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งก็จะมาเซานะพี่น้องเนาะ ลงทุนนะ บางคนบ่มีบ้านอยู่ในบ้านในเมืองกับมาพักแถวนี้ก็ได้บ้านยายใสอยู่ชนบทยายใสบ่ต้องมาเงียบกว่านี้ เห็นปะ ต้องมองเก็บมองหยัง โอ้ เอโมสุบิเชน มีเจ้า นี่เป็นผ่านมายายใส่กันเลยนั่น อันนี้เป็นรถนอนระดับหน่อยนะพี่น้องนะ มีหลังคาเรียบร้อย ย่างเล่นกันค่ะ ว้าว ก็มีคีออสนะเป็นร้านขายของ คันไอศครีมสินะพี่น้องนะเห็นปะ สวยงามดี รถนอนอยู่ข้างใน สามารถขับรถเจ้าของมารถส่วนตัวอยู่บ้านเนาะแล้วก็ถ้าจะเอาไปก็มาลากเป็นมัน มันลากไปเลยนะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้เป็นหม่องขายของพวกไอตอกไอติมพี่น้องเห็นว่า ฟังแล้วพูนสงสัยเป็นเจ้าของ มาสร้างบ้านถาวรมันเป็น เป็นบ้านถาวรเลยพี่แก่นอย่างก็สมาคมฟุตบอลของ บาเยิร์นนะพี่น้องนะ มาสวยดี ก็สวยดีนะ ร่มรื่นดีค่ะพี่น้องเห็นบ่มีท่อน้ำ ไหลลง มีหมวกนางมีหมวกนางเล่น มีหมวกยาง ฟังแล้วมันจะมีร้านอาหารนะพี่น้องเนาะ จะใส่คงจะไปนั่งดื่มกาแฟกับสามี น้ำออกจะสีเขียวนะ เป็นน้ำก็จะเฮ็ดน้ำสูงเพราะว่า เพื่อให้น้ำมันมีการระบายเนี่ยแต่มันน้อยไง มาเบิ่งวิวกัน สามีจะใส่ท่านั่งเล่นอยู่นี่ก็ได้นะพี่น้องนะ Brauchst du sitzen, Schatz? Hä? Oder nicht? Hat das so viele Leute sitzen?
Hm?
So viele Leute sitzen, aber wenn wir Barbie kann sitzen hier. อันนี้เป็น ว่าพี่น้องอย่าใส่โซนเป็นร้านอาหาร ติดโซลาร์เซลล์นะ วิ่งทางยาง มีรถแล่น นะ ก็สวยงามดีนะคะพี่น้อง แคมปิ้ง ทางฝั่งนั้นมันก็มีเห็นไหม อันนี้เป็นน้ำค่ะพี่น้องโอ้มือยายสาย ดูดีดูดีดูโอ้ แป๊บหนึ่ง โอ้ลงไปนั่งเล่นก็ได้ กุ๊กชัด
Mhm.
ได้ฮับไอไอแลนด์มีเกาะนะพี่น้องย่างลงไป เกาะลงไปย่าง ไปนั่งเล่น ก็สวยดีนะ บ่ ก็สวย
Zitronenfalter.
ยะ โอ้ผีเสื้อพี่น้องผีเสื้อ ตามบ่ทันพวกเจ้าจะตาลายได้ใส่ ฮ่ามันบินมาอีกแล้ว ผีเสื้อสีเหลือง Brauchst du sitzen die นี่นะ
Mhm.
So the island wenn du ถามสามีว่าจะลงไป นั่งเล่นอยู่หม่องเกาะนั่นบ่เกาะสวยๆนะนั่นนะ น้ำสีเขียว
Oder möchtest du sitzen?
Auf Fresh Luft für Sonne, weißt du. Warum nicht nur sit stand walking da da ยาวๆไปเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศทั้งนี้เป็นป่านะสดชื่น เป็นช่วงเขาจะเข้าฤดูใบไม้ผลิเลยค่ะพี่น้องมันก็เลยบ่หนาวอย่าใส่มีเสื้อแขนยาวบ่ มันเสื้อกั๊กเสื้อกั๊กแต่ละจุดก็จะจะมีขยะไว้ให้ เห็นไหมพี่น้อง เพื่อให้คนที่มาปั่นจักรจักรยานกินข้าวเนาะ ก็สามารถที่จะ อ่า ทิมได้บ่ทิมเกะกะ คือมีคนเก็บนะพี่น้องนะ สวยดี แต่ละบ้านก็จะมีรถนอนนะพี่น้องนะ มันบ่สวยดี So beautiful.
Dass man die Kisten zumachen kann, dass man sie stapeln kann.